ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พบกับพี่ใหญ่นะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำวิธีการเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ การใช้ถนนเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับไปชมคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นก็นี่ครับ
อย่าเพิ่งไปปิด
เก๋งพี่เก๋งสีขาวนี่ครับ แกก็ขับมานะครับ ปกตินะครับ ผมก็ขับตามอยู่ด้านหลังนี่ฮะ ก็ขับด้วยความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อย่าเพิ่งหัวร้อนกันนะครับผม การเปิดไฟเลี้ยวนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เราก็ใช้ความเร็วปกติครับขับมาครับ <coughs> อันนี้ขับแซงได้คันไหนช้าเราก็หลบให้นะครับผม คันไหนที่ช้ากว่าก็ชิดซ้ายลงไปนะครับผม อันนี้ก็ปกติครับนี่มารยาทนะครับในการขับรถขับถนน ใช้รถใช้ถนนนะครับ ทีนี้แกหลบไปปุ๊บก็จะมีกระบะสีดำด้านหน้าเก๋งนะครับเหมือนจะแช่ขวานิดนึงนะครับ แกก็เลยจะหักซ้ายนะครับ แต่ดันหักซ้ายตามนะครับ กระบะสีดำนะครับ ผมไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แกก็แป๊กไปหนึ่งรอบ จังหวะที่สองนะครับ ผมมีรถเก๋งสีเทาด้านหน้าแกอีกนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา แกก็เลยจะลงซ้ายนะครับ แต่ดันหักซ้ายลงมาตาม อ้าวงงเลยนะครับผม
แล้วก็เสียเซลล์สองเซลล์
นึกว่าจะเลี้ยวขวายูเทิร์นเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยวนะครับ
โอ้ ไฟเลี้ยวขวาเสียเลี้ยวซ้าย
เนี่ยฮะสีเทาคันนี้นะครับ โอ้ย ยังไงกันเนี่ย